เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักครูผู้สอนกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูกษมา สมฤดีนะคะ หรือว่าครูไมค์นะคะ คุณครูนะคะก็สอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงปีที่หกค่ะ และเนื่องด้วยการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ เราจึงต้องปรับการเรียนการสอนจากรูปแบบ onsite นะคะ กลายเป็นรูปแบบ on hand on clip หรือ on demand หรือออนไลน์อย่างที่คุณครูจะสอนในวันนี้นะคะ โดยที่เราจึงต้องปรับเปลี่ยนทั้งการสอนเนาะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนทั้งสื่อที่เป็นสื่อแบบจับต้องได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนให้เป็นรูปแบบที่เป็นแอปพลิเคชัน หรือว่ารูปแบบที่เป็นโปรแกรมเนาะ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยสามารถศึกษาค้นคว้าได้ด้วยตนเอง แล้วก็ได้เรียนไปพร้อมๆกับคุณครูผู้สอน มีการตอบโต้กับคุณครูผู้สอนได้เลยเนาะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน เป็นไงกันบ้างเสาร์อาทิตย์ สวัสดีครับ โอเค มีเพื่อนเข้ามาแล้วอีกคนนึง จอห์น สวัสดีค่ะ โอเค วันนี้เดี๋ยวเป็นคาบแรกเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันในวิชาอะไร ตอบได้เลย อ่ะ คุณครูเปิดไมค์ คุณครูให้ทุกคนอยู่อ่ะ
ครับ
วิชาอะไรเอ่ยวันนี้
วิทยาศาสตร์ครับ
โอเคครับ วิทยาศาสตร์ครับ อ่า เดี๋ยววันนี้นะ เราจะเรียนกันเรื่องแรงเสียดทาน ซึ่งคราวที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรไปแล้ว แรงรับใช่ไหม เราทวนแรงรับกันก่อน แรงรับ คุณครูขอถามนะ ใครตอบได้ให้กด raise hand โอเคไหม อ่า แรงรับ ครูถามว่าแรงรับเนี่ยคืออะไร แรงรับคืออะไร ใครอยากตอบไหม ตอบผิดตอบถูกไม่เป็นไร อ่า วันนี้ปั้นยกมือแล้ว โอเค อ่ะ ปั้น ปั้นครับ เอาลองพูดสิ ทบทวนแรงรับ แรงรับเนี่ย คำว่ารับคืออะไรนะ แล้วแรงรับเนี่ยคืออะไร
แรงรับคือแรงที่แรงทุกอันมารวมกันครับผม
โอ้โห ปรบมือให้ปั้นหน่อย เอาเพื่อนๆปรบมือให้ปั้นหน่อย ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเรียนกันเรื่องแรงเสียดทาน ก็คือแรงแรงหนึ่งเนี่ยแหละ ที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเรา แล้วแรงเนี้ยนะ จะมีประโยชน์อะไรบ้าง หรือว่าอยู่ในรูปแบบไหนในการกระทำไหนของเราเนาะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวครูจะให้เล่นเกมก่อน ปริศนาแรงเสียดทาน โอเคค่ะ เรามาเล่นเกมกันก่อนจะเริ่มเรียนเนาะ เกมก็คือว่าเกมปริศนาแรงเสียดทาน กติกาก็คือในเกมเกมนี้เนี่ยคุณครูก็จะให้หนูเนี่ยผลัดกันเปิดแผ่นป้าย โอเคไหม ซึ่งในใต้แผ่นป้ายนั้นก็จะซ่อนด้วยรูปอยู่ รูปในแต่ละรูปก็จะหมายถึงว่าเป็นการกระทำ แต่ว่าทุกๆอย่างที่ครูเอามาเนี่ยเกี่ยวกับแรงเสียดทาน เออ อะไรก็ไม่รู้คือแรงเสียดทาน แต่ว่าเกี่ยวแน่นอน เดี๋ยวเราจะได้เรียนต่อกันในวันนี้เนาะ อลิสาเลือกหมายเลขให้หน่อย เก้า มา อ่ะได้มานิดหนึ่ง หนูคิดว่าเขากำลังทำอะไร ใครจะตอบให้กดเลขแทนอ่าน้องการ์ดคอมโบครับ น้องการ์ดคอมโบ อาการ์ดเปิดไมค์ครับ น้องการ์ดครับ
คนเล่นสเก็ตบอร์ดครับครู
โอ้โห คุณการ์ดเอาหูตบมือให้การ์ดหน่อย ถูกต้อง อ้าวคุณครูถามต่อ เขาเล่นสเก็ตบอร์ดเนี่ย เขาใช้อะไรในการถลายนะ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างอ่ะล้อ โอเคล้อ ล้อกับไม้แผ่นที่ยืนใช่ไหมเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันว่าล้อเนี่ยช่วยอะไรในเรื่องในการเคลื่อนที่ของสเก็ตบอร์ด โอเค อ่ะ ขอรูปสุดท้าย รูปสุดท้าย ให้การ์ดเป็นคนเลือกหมายเลข อาการเลือกหมายเลขอะไรครับพิมพ์มาแล้วว่าสิบสามโอเค โอ้โห มา คิดว่าอะไร น้องการ์ดถือว่าการเร็วสุดเนาะ โอเคคุณนะ
คนเล่นฟุตบอล
โอเค คนเล่นฟุตบอล โอ้โห ตอบเร็วมาก อ่ะ ภาพนี้ก็คือการเล่นฟุตบอล แล้วการเล่นฟุตบอลเนี่ยหนูสังเกตไหมลูก เวลาเราออกแรงเตะฟุตบอลไป แล้วสักพักหนึ่งเนี่ย ลูกบอลมันจะหยุดค่อยๆช้าๆลงแล้วก็หยุดเองใช่ไหม หยุดโดยไม่มีอะไรกั้นด้วย เออ ใช่ไหมกูถามต่อ เพราะอะไรอ่ะ ทั้งๆที่เราเนี่ยออกแรงเนาะ แรงที่เราเตะไปเนี่ยเป็นแรงหนึ่งแรงเนาะในการที่ทำให้ลูกบอลเนี่ยเคลื่อนที่ไป ถูกไหม แต่ต้องมีอะไรแน่เลยที่ทำให้ลูกบอลเนี่ยหยุด ถูกปะอ่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูว่าแรงแรงนั้นอ่ะที่มาออกแรงทำให้ลูกบอลหยุดหรือมาต้านการเคลื่อนที่ของลูกบอลเนี่ยคือแรงอะไร แรงนั้นก็คือแรงเสียดทานนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราไปดูการทดลองต่อ
ก็มาดูวิดีโอการทดลองเรื่องแรงเสียดทานกัน เดี๋ยวคุณครูจะบรรยายไปด้วยเนาะ เพราะว่าวิดีโอนี้เป็นภาษาอังกฤษเนาะ อ่า เดี๋ยวให้นักเรียนเนี่ยตั้งใจดูนะคะว่าในการทดลองเนี่ยเขาทำอะไรบ้าง มีวัสดุอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาตอบคำถามกัน โอเคไหม เออ เรามาดูดิว่าแรงเสียดทานเนี่ยเป็นยังไง จะมาเรียนกันในเรื่องแรงเสียดทาน หรือภาษาอังกฤษชื่อว่า friction หรือบางครั้งอาจจะได้ยินว่า friction force เนาะ แปลว่าแรงเสียดทานนั่นเอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่า จากการทดลองเมื่อกี้เรื่องแรงเสียดทานเรามาสรุปกันซิว่าผลของมันจะเป็นยังไงยังไปแล้วเนาะบอกไปแล้วว่ามีแท่งไม้สามชนิดที่แตกต่างกันด้วยผิวสัมผัสของแท่งไม้เนาะ หนึ่งก็คือแท่งไม้ที่อยู่ริมสุดติดกับผู้ชายคนชื่อเจมส์คนนี้ เขาบอกว่าเป็นแท่งไม้ที่ติดกระดาษทราย แผ่นต่อมาก็คือแผ่นกลาง เป็นแท่งไม้เรียบ แผ่นสุดท้ายที่อยู่ริมสุด เป็นแท่งไม้ที่ห่อด้วยฟอยล์เนาะ ที่มีอะไรพื้นผิวเนี่ยจะมันวาวเรียบและลื่นเนาะ ส่วนแท่งไม้เรียบก็จะเรียบไม่มีอะไรมา เป็นขรุขระเนาะ แล้วก็แท่งไม้ที่ติดกระดาษทรายเนี่ยจะเป็นพื้นผิวที่ขรุขระที่สุดถูกไหม ขั้นอธิบายความรู้เนาะ เราก็จะมาสรุปกันว่าแรงเสียดทานเนี่ยก็คือแรงอะไร แรงเสียดทานก็เป็นแรงที่เกิดขึ้นระหว่างผิวสัมผัสเนาะ
ตั้งแต่สองผิวสัมผัสขึ้นไปเพื่อต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุนั้น และอะไรต่อ ถ้าเราออกแรงกระทำต่อวัตถุที่อยู่นิ่งบนพื้นผิวหนึ่งให้เคลื่อนที่เนี่ย แรงเสียดทานจากพื้นผิวนั้นก็จะต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุ อย่างเช่น สมมติคุณครูต้องการคุณครูมีกล่องกล่องที่หนักมากเลยคุณครูจะดันกล่องไปข้างหน้าเนี่ย ดันไป วัตถุอยู่นิ่งอยู่ใช่ไหมลูกตอนแรก ถ้ามันยังไม่เคลื่อนที่เนี่ย แสดงว่าแรงของครูเนี่ยจะแพ้แรงอะไรก็ไม่รู้ แรงนั้นก็คือแรงเสียดทานนั่นเอง แสดงว่าแรงเสียดทานเนี่ยจะต้านแรงของครูไม่ให้กล่องเนี่ยเคลื่อนที่ โอเคไหม ส่วน ถ้าวัตถุกำลังเคลื่อนที่ แรงเสียดทานก็จะทำให้วัตถุเนี่ย เคลื่อนที่ช้าลงหรือว่าหยุดนิ่ง อย่างเช่นการเตะ ฟุตบอลเนาะ จากตอนแรกที่ฟุตบอลกำลังเคลื่อนที่ พอเคลื่อนที่ไปอยู่บนสนามหญ้า หญ้าเนี่ยมีพื้นผิวที่ไม่เท่ากันใช่ไหมลูก หรือว่าขรุขระนั่นเอง จึงทำให้ลูกบอลเนี่ยค่อยๆเคลื่อนที่ช้าลงแล้วก็หยุดการเคลื่อนที่นั่นเอง ต่อมาอีกข้อสังเกต ช่วยบอกคุณครูหน่อย สังเกตหน่อยว่าแรงที่ครูกระทำกับวัตถุหรือตู้นี้ และแรงเสียดทานที่เกิดขึ้น มีทิศเป็นอย่างไรกัน มีทิศเป็นอย่างไรกันเลย เห็นไหมลูก อ่า มีทิศตรงข้ามกัน ถูกต้อง เพราะฉะนั้นให้จำไว้เลยว่าแรงเสียดทานมีทิศทางของแรงเนี่ยตรงข้ามกับทิศการเคลื่อนที่ของวัตถุ โอเคไหมเพราะแรงเสียดทานจะเป็นคนที่ต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุนั่นเอง โอเคอ่ะ ไปต่อเรารู้แล้ววันนี้ รู้เกี่ยวกับแรงเสียดทานแล้ว ต่อมาคุณครูถามต่อ ในชีวิตประจำวันของนักเรียนเนี่ย นักเรียนพบเห็นเรื่องอะไรบ้างที่ใช้แรงเสียดทานไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันบ้าง
ลากของ
ลากของอ่ะ ถ้าลากของ ถ้าการ์ดหนักเนี่ย ของหนักแล้วการลากไม่ไปการ์ดทำยังไงดี
เพิ่มเพิ่มสมาชิก
เพิ่มสมาชิกใช่ไหมคะ หรือเพิ่มแรงเนี่ยเข้าไปเพื่อที่จะให้ชนะแรงเสียดทานหรือแรงต้านของเรานั่นเอง โอ้โห เยี่ยมมากทั้งการ์ดทั้งจอนเลยคุณครูตบมือให้ได้ไหมเออประโยชน์ของแรงเสียดทานของครูมาดูรูปที่หนึ่งรูปที่หนึ่ง รูปล้อยางเห็นไหมลูก รูปล้อยาง เห็นไหมว่า ยางเนี่ยจะมีดอกล้อเนี่ยจะมีดอกยางอยู่ใช่ไหม อ่าทำให้พื้นผิวของล้อเนี่ยขรุขระใช่ไหม ถูกไหมเพื่อที่จะให้ยึดเกาะถนนได้ดียิ่งขึ้น ต่อไปเนี่ยจะเป็นช่วงของ ที่การถามมา การถามมาว่า การคุณครูไม่เห็นแชทเลยอะเอาใหม่เดี๋ยวครูขอเปิดแชทก่อนแป๊บนึง อาการว่าขัดพื้นเกี่ยวไหมถูกต้องเราขัดพื้นให้อะไร มันวาวใช่ไหมเออ อ่ะต่อมาวันนี้เมื่อกี้การบอกว่าขัดขัดพื้นเกี่ยวไหมใช่ไหมถ้าขัดพื้นเนี่ยจะทำให้อะไรมันขึ้นเรียบขึ้นใช่ไหมลูกจะทำให้เราเนี่ยเพิ่มแรงเสียดทานลดแรงเสียดทาน เพิ่มหรือลดแรงเสียดทาน
ลดหรือเปล่าครับ
โอเค ถูกต้องไปเลย ลดแรงเสียดทานนั่นเอง โอเค ลดแรงเสียดทานถูกต้องครับทำให้เราเนี่ยอาจจะลื่นเนาะอ่าอ่ะมาต่อที่แรงเสียดทาน อันนี้เป็นการบ้านเนาะที่คุณครูลงไว้ให้ก่อนที่จะเข้าห้องเรียนใช่ไหมคะ เป็นการบ้านของวันนี้อ่ะให้นักเรียนเอาสมุดขึ้นมาได้เลย นักเรียนลอกจดวันที่ก่อนเนาะ ขอเป็นเลขไทยนะ แล้วก็เขียนหัวข้อวันนี้เรียนเรื่องแรงเสียดทาน แล้วไงต่อ แล้วก็ลอกโจทย์ไปเลย ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ และเขียนแผนภาพแสดงแรงคำถามคือง่ายมาก แรงเสียดทานคืออะไร และเกิดขึ้นเมื่อใด อ่าส่วนแผนภาพให้นักเรียนเขียนทั้งแรงที่ผลักวัตถุหรือแรงที่กระทำกับวัตถุ แล้วก็แรงเสียดทาน ในช่วงต่อไปก็คือ วงล้อเสี่ยงโชคมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับท่านอ่าคุณครูจะเสี่ยงโชคใครได้ตอบคนนั้นก็จะได้บวกหนึ่งบาทไปเหมือนเดิมโอเคไหมโอเคงั้นเราไปร่วมสนุกกันโอเคการ์ดครับการ์ดครับเปิดไมค์ยังครับ
ว่าไงเรื่อง
ว่าไงเหรอคะคือคำถามก็คือว่าการ์ดเนี่ยการ์ดเคยเห็นอะไรที่เป็นแรงเสียดทานแล้วก็ช่วยยกประโยชน์ของแรงเสียดทานมาให้ครูหน่อยหนึ่งอย่างก็ได้และบอกด้วยว่าประโยชน์นั้นคือการเพิ่มหรือการลดแรงเสียดทานอ่ามาการ์ดจะตอบว่าอะไรดีคะ
กวาดบ้านมันเกี่ยว
อ่ะกวาดบ้านเกี่ยวยังไงอธิบายให้ครูฟังหน่อยอ่ะอันนี้ดีกว่ากวาดบ้านก็มีเกี่ยวอยู่ก็คือว่าอะไรตอนที่เราใช้ไม้กวาดเนี่ยตรงปลายไม้กวาดใช่ไหมสัมผัสกับพื้นแสดงว่ามีอะไรมาสัมผัสกันละมีสองผิวสัมผัสมาสัมผัสกันใช่ไหมโอเคถ้าเรากวาดสมมติเรากวาดบนที่มีขยะเต็มไปหมดเลยการ์ดคิดว่ากวาดยากหรือกวาดง่ายกวาดยากเออกวาดยากกว่าใช่ไหมเพราะเพราะว่าผิวของพื้นที่เราสัมผัสเนี่ยโหเต็มไปด้วยขยะเลยขรุขระขรุขระไปหมดเลยเออแต่ถ้าสมมติเรากวาดบนพื้นกระเบื้องที่สะอาดแล้วจะเป็นไงกว่ามีฝุ่นเล็กๆน้อยๆเฉยๆจะกวาดยากหรือกวาดง่ายกว่าตอนที่มีขยะเยอะ
ยากครู กวาดง่าย
โอเคกวาดง่ายกว่าเพราะฉะนั้นเราจึงต้องอะไรต้องช่วยกันทำความสะอาดหรือเก็บขยะเนี่ยทิ้งให้เป็นที่ถูกปะอ่าโอเคขอบคุณมากครับการ์ดการ์ดถือว่ายกตัวอย่างให้คุณครูเกี่ยวกับแรงเสียดทานอ่ะสุดยอดไปเลยครับคุณการ์ดเดี๋ยววันนี้เราจะมาช่วยกันตอบคำถามแรงเสียดทานคืออะไรและเกิดขึ้นเมื่อใดเออแรงเสียดทานก็คืออะไรลูกคือแรงที่ต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุโอเคอ่ะให้หนูเขียนลงไปได้เลยคุณครูมีพื้นที่น้อยเนาะหนูเขียนลงไปในสมุดหนูได้เลยอ่ะแรงที่ต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุและเกิดขึ้นเมื่อใดอ่ะเมื่อกี้อาใช่ไหมลูกอาเป็นคนตอบคำถามนี้นะเกิดขึ้นเมื่ออะไรมีผิวมาสัมผัสกันสองผิวสัมผัสขึ้นไปอ่า
อ่าคุณครูเพราะฉะนั้นเวลาเขียน ลูกศรจึงต้องมีขนาดเท่ากันทั้งสองเส้นเลย โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเนาะคุณครูยกตัวอย่างให้หนึ่งรูป ที่เหลือเป็นการบ้านให้หนูกลับไปทบทวน แล้วก็ลองเขียนแรง เอ่อทั้งแรงกระทำต่อวัตถุ และก็แรงเสียดทานด้วยตนเองก่อนเนาะเดี๋ยวครั้งหน้าชั่วโมงหน้าเราจะมาเฉลยกันอีกที โอเค และวันนี้วันนี้ก็เรียนจบบทเรื่องแรงในชีวิตประจำวันไปแล้ว จากตอนแรกจำได้ไหมที่ครูให้ทำ Google Form เนาะ แบบฝึกหัดเอ้ยแบบทดสอบก่อนเรียน เดี๋ยวคุณครูจะส่งลิงก์ใหม่ เพื่อเป็นการทดสอบหลังเรียนของเราอีกทีหนึ่งเนาะโอเคไหม
เย้
เออโอเคเดี๋ยวเรามาทดสอบความรู้ที่เราเรียนกันไปในหน่วยนี้กันก่อนเนาะ โอเคค่ะ วันนี้ ก็จบเพียงเท่านี้เนาะก็ฝากการบ้านไว้หนึ่งชิ้นเนาะโอเค แล้วเดี๋ยวแบบทดสอบเดี๋ยวครูจะส่งให้อีกทีหนึ่งในชั่วโมงถัดไปเนาะ เดี๋ยวเราจะจากกันแล้วอาจจะจบชั่วโมงแล้วเตรียมตัวไปเรียนวิชาต่อไปกันแล้วโอเค เปิดกล้องอ่าให้คุณครูเห็นหน้าก่อนเร็ว เนาะแล้วก็กลับมาทำการบ้านแล้วก็เตรียมทำแบบทดสอบหลังเรียนโอเคไหมเอาวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากที่ตั้งใจเรียนกับคุณครูเนาะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้ากับวิทยาศาสตร์ป ห้าโอเคค่ะ นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีครับ
โอเค สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ค่ะ เมื่อกี้นะคะก็ได้ดูรูปแบบการจัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์ของคุณครูไมค์ไว้แล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็ถึงช่วงเวลาครูไมค์ขอแนะนำ
เว็บไซต์ Write Worksheet ใช้สำหรับทำใบงานออนไลน์ค่ะ แอปพลิเคชัน Procreate ใช้สำหรับออกแบบสื่อการสอนให้น่าสนใจยิ่งขึ้นค่ะ
ซึ่ง ลำไส้เล็กเนี่ยจะเป็นส่วนที่ย่อยอาหารได้ทุกประเภทเลย
บุ๊กเล็ต ดอท คอม เกมแข่งขันตอบปัญหาค่ะ Google Slides ใช้สำหรับการทำเกียรติบัตรออนไลน์ เพื่อให้นักเรียนเกิดความภาคภูมิใจค่ะ และสำหรับการติดต่อสื่อสารหรือชี้แจงภาระงาน เช่น แอปพลิเคชัน ไลน์ หรือ เฟซบุ๊ก ค่ะ
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ ของคุณครูกษมา สมฤดี คุณครูผู้ช่วยโรงเรียนวัดดอนยอนะคะ สำหรับคุณครูท่านใดนะคะ สนใจในการจัดการเรียนการสอนของคุณครูไม้ก็สามารถนำไปปรับใช้กับการจัดการเรียนการสอนของคุณครูได้เลยนะคะ ค่ะและครูไม้นะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณครูทุกท่าน นักเรียนทุกคนนะคะ ในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์นะคะ และเราก็จะผ่านพ้นช่วงวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกันนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ บ๊ายบาย